วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนู ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นี่คือ energy ของชาวธนู เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เป็นอย่างไรบ้างสำหรับพลังงาน The Empress เป็นพลังงานที่ดียอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ นี่คือ พลังงานแห่งจักรพรรดินีหรือผู้ที่อุดมสมบูรณ์ที่จะประสบความสำเร็จ <coughs> การมี เอ่อ energy ของ ความมีเสน่ห์ นะคะ Nine of Swords Judgment Ace of Swords Justice เป็นช่วงที่คุณต้องการการตัดสินใจ นะคะต้องการการตัดสินใจ ต้องการ การเริ่มต้นใหม่ ต้องการการก้าวเข้าไปสู่สิ่งดีๆในชีวิต นะคะ ถึงเวลาของการตื่นรู้ ถึงเวลาที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง มีคนเขาเข้ามาคลั่งรักคุณด้วยนะคะ คน ที่เกี่ยวข้องก็จะมีธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเอง เอาละต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร energy ของเขา Ten of Pentacles King of Cups Eight of Swords The Chariot และ Seven of Cups โอเค มี energy ของใครได้บ้างธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก พิจิก โดยเฉพาะกรกฎ โอเค <coughs> คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะต้องการในเรื่องของความ ก้าวหน้านะคะ ความมั่นคงในชีวิต เขามีศักยภาพที่จะทำได้นะ ส่วนจิตใจของเขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ โอบอ้อมอารีนะเขาอาจจะมี energy ที่มี ความแตกต่างจากคุณ นะคะ บางทีเขาก็ คุณอาจจะมองเขาไม่ออกหรอกว่าคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ จิตใจเขา เขามีเรื่องของความรักนะคะ แต่ เขาอาจจะไม่แสดงออก หรือเขามีสิ่งที่แบบ ต้องบริหารจัดการนะ ต้องแก้ไขปัญหาต่างๆ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการอยากที่จะแก้ไข ปัญหานะในเรื่องราวส่วนตัวของเขา แต่บางทีเขาก็เหมือนกับเออมันยังหาทางออกไม่เจอยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ นะคะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของอ่า ถิ่นฐานที่อยู่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักระยะไกลหรือไม่คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของวัย อายุ นะคะ ความคิดความเชื่อสังคมฐานะ ทัศนคติความเป็นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีหลายสิ่งที่จะต้องให้ตัดสินใจในเวลานี้อยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ มีความคิดถึงคุณนะ เขามโนถึงคุณไปหลายๆอย่างเลยทีเดียว แล้วเขาก็อาจจะมีการฝันถึงคุณด้วยเอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับธนูกัน ว่ามีสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง Three of Cups Five of Cups ในสถานการณ์ที่อาจจะ เคยมีใครที่ปล่อยให้ในเรื่องราวของ third party นะคะอาจเ, เรื่องราวของบุคคลที่สาม ในเรื่องราวของบุคคลที่สามเนี่ย <coughs> มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของ บุคคลนะคะที่จะเข้ามาเป็นมือที่สามอย่างเดียวแต่หมายถึงปล่อยให้คนอื่นสิ่งอื่นเข้ามามีอิทธิพลนะคะวุ่นวายอะไรก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องอะไรล่ะ การงานการเงินอื่นๆหรือว่า เรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของเพื่อนฝูงอะไรที่เข้ามานะเข้ามามีอิทธิพลเลยทีเดียวคุณกับเขาคนนี้นะอาจจะเริ่มจาก เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน นะกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่ามีเรื่องราวที่มีเพื่อน ร่วมกันตรงนั้นแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของ ปัจจัยที่สามนั่นแหละนะคะที่ทำให้คุณกับเขาอะมีการที่อาจจะต้องห่างกันไปหรือว่าไม่ได้พูดคุยนะคะเลิกราอะไรก็แล้วแต่ Five of Cups คุณยังรู้สึกคิดถึงและโหยหาในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเคยดีอะเราก็ไปโฟกัสในในในคือในจุดที่ดีแล้วแต่ไปโฟกัสในลักษณะที่เสียดายอะไรแบบนั้นนะคะ อืม Nine of Wands คือมีเรื่องราวของอาจจะใช้อารมณ์ต่อกัน มีความใจร้อนนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเอง เพราะความใจร้อนนะก็ทำให้เกิดปัญหาได้รวมถึงปัญหาที่สะสมเรื้อรังคาราคาซังนี่คือ Eight of Swords นะคะมันเป็นสิ่งที่แบบบางทีก็รู้สึกอึดอัดอึดอัดคับข้องใจอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะ แสดงออกหรืออยากจะพูดอยากจะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำได้ไม่เต็มที่นะคะหรือว่าไม่สามารถทำได้นั่นเอง ไม่สามารถก้าวข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคได้ นะคะแล้วก็รวมถึง มองไม่ออกซึ่งหนทางที่จะแก้ปัญหานั้นกลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรืออะไรอย่างนั้นเลยทีเดียว Two of Wands ก็เลยเป็นเรื่องราวที่จะต้องมาตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน energy ปัจจุบันนะคะ ที่ตัดสินใจที่จะต้องเลือกละ เลือกใน อา อาจจะต้องเลือกว่าจะไปทางไหนดี นะคะ หรือว่าเลือกในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง ฉันจะเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ไหม นะ หรือว่าเลือกที่จะไปในด้านอื่น Three of Swords มันก็เป็นความเจ็บปวดเสียใจนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันค่อนข้างเป็นความเจ็บเจ็บปวดเสียใจจากการที่ให้ผู้อื่นสิ่งอื่นอะไรที่เข้ามาวุ่นวายนะอืมแล้วมันก็แบบเหมือนมีการนิ่งเงียบด้วยนะคะ ไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าทักทายกันเหมือนเคยเหมือนเดิมเนี่ย สามดาบ ปล่อยให้ห้องแชทรกร้าง มีความว่างเปล่าอยู่ในนั้น และนี่ก็คือ Seven of Pentacles แต่ก็ยังเหลือความผูกพันไว้อยู่ มันมีจิตใจที่แบบ คิดคำนึงถึงว่า สิ่งที่เคยทำร่วมกันมาสิ่งดีๆที่เคยลงทุนลงแรงไปนั้น มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะไรกลับตอบแทนกลับมาบ้างนะคะ <coughs> แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือหัวใจนั่นเองนะ คุณมีความผูกพันกับเขาและเขาก็มีความรักให้กับคุณนี่ก็คือ Two of Cups สองถ้วย สองถ้วยนี่ก็คือบุคคลสองคนที่มีความรักที่มอบให้ต่อกัน นะคะอย่างไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันรักเขาข้างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ เพราะว่าสองถ้วยคือความรักที่มีให้แก่กันอย่างเท่าเทียมนั่นเอง Ace of Swords แต่มันก็มีปัจจัยอะไรปัญหาเยอะเหลือเกินจนทำให้มีความรู้สึกว่าฉันต้องจัดตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้ว อาจจะต้องตัดอะไรบางอย่างออกไป หรือว่าต้องตัดใจก็ตามนะคะ บางทีเป็นเรื่องราวความจริงบางอย่างที่ปรากฏขึ้น ทำให้เป็นผลที่จะต้องตัดสินใจว่าอะไร Eight of Cups อาจจะต้องมีคนตัดสินใจที่จะต้องเดินออกมาหันหลังมานะคะ หรือบอกว่า ห่างสักพัก เพื่อที่จะไปถามหัวใจตัวเอง หรือเพื่อไปค้นพบว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรกันแน่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ แปดถ้วย เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์ของธนู ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วข้อความในใจของเขา เขาคิดและรู้สึกอย่างไร The guilt is killing me inside <coughs> นี่คือ อ่าเขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดนะคะกับสิ่งที่ได้ทำ I love you more than you realize ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณคิด I still love you regardless เห็นไหมมีแต่เรื่องราวของความรักทั้งนั้นเลย ยังคงรักคุณอยู่อย่างไม่ต้องสงสัย I'm waiting for your message ฉันกำลังรอข้อความจากคุณ และ I can't unlove you how hard no matter how hard it I try ฉันพยายามที่จะเลิกรักคุณแล้วแต่ว่าไม่สามารถทำได้ อ่า เห็นไหมในข้อความของเขามีแต่เรื่องราวของความรักทั้งนั้นเลย ความรู้สึกของเขา ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ ต่อไปก็คือ ความลับที่อยู่ในใจของเขา I know that I crossed the line with you คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นปัญหากันบางอย่าง I hid who I really am from you เขาอาจจะ อืม คุณอาจจะดูเขายากว่าเขารู้สึกอย่างไร เพราะเขาไม่แสดงออกให้คุณรู้ในตัวตนที่แท้จริงนะคะ อืม อาจจะคิดอีกอย่าง รู้สึกอีกอย่าง แสดงออกอีกอย่างแบบนั้น I know I mess up everything <coughs> แล้วเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เรื่องราวมันยุ่งเหยิงนะคะ สับสนวุ่นวายถึงแม้กระทั่งพังลงไปนั่นเอง I remember every details of that day เขายังคงจำนะภาพเหตุการณ์รายละเอียดในวันนั้นได้เป็นอย่างดี I want to feel that way again แล้วเขาก็อยากที่จะรู้สึกมีโมเมนต์แห่งความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เอาละนี่ก็คือในความลับของเขา ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไรนะคะ ในเส้นทางนี้ Head not Heart มีคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจอีกแล้วนะ ชอบใช้ตรรกะเหตุผล แล้วก็ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกที่แท้จริง Secretly Admire เนี่ยแอบชอบแอบรักแอบมีความรู้สึกดีๆต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกนะ อาจจะต้องใช้เซนส์สัมผัสแล้วว่ารู้สึกอย่างไร ในที่สุดเนี่ย เมื่อมีการห่างกันไปนะ หรือว่าขาดหายห่างหายกันไปอ่ะ ก็จะรู้สึก meaningless life ชีวิตช่างไร้ความหมายจังเลยที่ไม่มีเธอ อาจจะต้องอยู่ในช่วงของ painful นะคะ <coughs> painful separation การแยกห่างจากกันอย่างเจ็บปวด อืม ไม่รู้ว่าตอนนี้ <coughs> มาถึงจุดที่มีการแยกจากกันหรือยังนะ แต่เราก็สามารถที่จะพยายามประคับประคองได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้มาถึงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับธนูกันว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Intersection เนี่ยมาจนถึงทางแยกทางเลือกนะ ว่าจะเลือกไปทางเส้นทางไหนดี Long distance relationship มีใคร มีเรื่องของระยะทางบ้าง หรือความ ห่างเหินห่างไกล Sudden separation ระวังในเรื่องของจู่ๆก็มีการ ห่างหายห่างเหินแยกจาก โดยที่ไม่ทันตั้งตัว Love yourself first แต่มันก็มาสอนนะว่าให้ รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไป เพราะว่า happy ever after ในที่สุด นะสุดท้ายก็จะต้องกลับมา คืนดีมีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอยู่อยู่นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ว Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับธนู สำหรับคำแนะนำ flirt make the effort passion free yourself เอาละ คือ ในความรักเนี่ยมีในเรื่องของ passion อยู่เนาะแต่ว่ายังเหมือนขาดความ อดทนซึ่งกันและกันนะคะ หรือขาดความพยายามที่จะประคับประคองนะคะอืมอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันยังเป็นความรักที่ไม่จริงจังไหม นะหรือว่า ความต้องการเอ่อเรียกว่า คนสองคนยังปรับจูนกันได้ไม่เต็มที่นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้อง ปล่อยกันไปก่อนหรืออะไรแบบนี้ หรือต้องให้อิสระซึ่งกันและกัน นะคะมันถึงจะ สามารถที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นได้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยในเรื่องราวของการแยกห่างแยกจากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีขึ้น หรือในการที่ อาจจะต้องแบบปล่อยให้มีการอิสระซึ่งกันและกันก่อนนะให้แต่ละคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของตัวเองอะ ถึงจะได้รู้ว่าโอเคถ้าการที่ไม่มีกันแล้วรู้สึกอย่างไร นะคะเมื่อเมื่อมีความรู้สึกว่าเรา ขาดกันไม่ได้เพราะว่าเราเอ่อเป็นส่วนที่ เรามีเขาเราก็มีความสุขเขามีเขาเขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้สองคนนี้ได้ต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูข้อคิด ที่จะให้นะคะก็คือ release attachment to the outcome ต้องมีการปล่อยวางนะคะในช่วงนี้นะเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อาจจะต้องปล่อยกันไปก่อนหรืออะไรแบบนั้น you did all your best คุณทำดีที่สุดแล้วและ you always have a choice คุณมีทางเลือกนะ ว่าจะเลือกให้มันเป็นไปในทิศทางใด เอาละนี่ก็คือในเรื่องราวของชาวธนู คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นตัวตนของคุณเองได้ แล้วก็หรือจะเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัว หรือจะเรียนคอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะ เคล็ดนิคลับ นะคะเคล็ดลับเทคนิคพิเศษเพื่อที่จะดึงดูดใครคนนั้น ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายและมีความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วก็การ support ในทุกๆเรื่องราว ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ